Game over.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องออสเตรียคารีวิวช่องที่รวมรีวิวรถหรูระดับโลกไว้ที่เดียว วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับเสน่ห์และพลังของ Aston Martin 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ผสมผสานความหรูหราและสมรรถนะสปอร์ตได้อย่างลงตัว เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Aston Martin 2025 มาในสไตล์สปอร์ตหรูที่เป็นเอกลักษณ์ กระจังหน้าทรงตะแกรงใหญ่แบบใหม่ ไฟหน้า Matrix LED ดีไซน์เรียวคมเส้นสายตัวถังเน้นความโค้งมนและกล้ามเนื้อ เพิ่มความสปอร์ตและสง่างาม ล้ออัลลอยขนาด 21 นิ้วลวดลายใหม่น้ำหนักเบาช่วยเสริมสมรรถนะในการขับขี่ฝากระโปรงหน้าแบบ Power Dome แสดงถึงพลังซ่อนเร้นภายในตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมและคาร์บอนไฟเบอร์ เสริมความหรูแบบสปอร์ต ห้องโดยสาร Aston Martin 2025 ใช้วัสดุระดับพรีเมียมเบาะนั่งหุ้มหนังแท้ Fine Leather เย็บด้วยมือพวงมาลัยทรงสปอร์ตหุ้มอัลกันตาร่าระบบ Ambient Light ปรับได้หลากสีเพิ่มบรรยากาศในการขับขี่ ระบบเครื่องเสียง Bowers and Wilkins Surround Sound คุณภาพเสียงระดับ High End ระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งปรับไฟฟ้า 16 ทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศและนวดตัวคอนโซลกลางดีไซน์ใหม่เน้นความเรียบหรูแต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย ขุมพลัง Aston Martin 2025 มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ V8 Twin Turbo ขนาด 4.0 ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดกว่า 650 แรงม้า อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพียง 3.4 วินาที และยังมีรุ่น Plug-in Hybrid ที่ให้พลังรวมกว่า 700 แรงม้า รุ่นไฮบริดสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ระยะทางประมาณ 80 กิโลเมตร รองรับการชาร์จเร็วพร้อมระบบเบรก Energy Regeneration เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการชาร์จขณะขับขี่ ช่วงล่าง Adaptive Suspension แบบใหม่ปรับระดับได้ตามโหมดการขับขี่ทั้งโหมด Comfort Sport และ Track ให้ประสบการณ์ขับขี่ที่นุ่มนวลหรือเร้าใจตามต้องการ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อพร้อมระบบ Torque Vectoring ช่วยเพิ่มการเกาะถนนและเสถียรภาพขณะเข้าโค้ง ระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกน้ำหนักเบาแต่หยุดได้มั่นใจ ด้านความปลอดภัย Aston Martin 2025 มาพร้อมระบบ Advanced Driver Assistance เช่นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันและกล้อง 360 องศา อีกทั้งยังมีระบบ Night Vision กล้องอินฟราเรดตรวจจับวัตถุในที่มืด และระบบ Lane Keep Assist ช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทาง เสียงเครื่องยนต์ V8 อันเป็นเอกลักษณ์ของ Aston Martin ยังดังกระหึ่มเร้าใจเช่นเดิมพร้อมปรับเสียงท่อไอเสียได้ตามโหมดการขับขี่ เพื่อให้เข้ากับอารมณ์ของผู้ขับ การออกแบบภายในยังใส่ใจสิ่งแวดล้อม ด้วยการเลือกใช้วัสดุรีไซเคิลบางส่วน เช่นหนังสังเคราะห์และเส้นใยจากธรรมชาติ เพื่อให้เข้ากับแนวคิดการพัฒนาที่ยั่งยืน สรุปแล้ว Aston Martin 2025 คือตัวแทนของรถสปอร์ตหรูที่รวมดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ สมรรถนะที่เร้าใจและเทคโนโลยีล้ำสมัยในคันเดียว ใครที่หลงใหลในเสน่ห์ของรถอังกฤษแบรนด์นี้ รุ่นใหม่ล่าสุดนี้คือคำตอบที่ใช่ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรีวิวจากช่องออสเตรียคารีวิวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถหรูรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ